สรยุทธ ตัดพ้อพร้อมจะอยู่คนเดียวหลังน้องไบรท์ถูกโต๋ตามกลับบ้านกลางไลฟ์ กลายเป็นเรื่องราวที่ทั้งโซเชียลต่างแชร์สนั่นกับเหตุการณ์โต๋ทวงคืนเวลาน้องไบรท์หลังจัดรายการสดคู่กับสรยุทธเพลินไปหน่อย โดยทางด้านโต๋ได้ไปคอมเมนต์ว่าน้องไบรท์ครับกลับบ้านได้แล้วครับจะ สิบเอ็ด โมงแล้ว งานนี้ทำเอาสรยุทธถึงกับออกปากว่าน้องไบรท์ลุกไปเลยไป ลุกไปพี่พร้อมจะอยู่คนเดียว ส่วนแฟนๆก็ฮากันสนั่น ซึ่งน้องไบรท์ก็บอกว่ามิน่าคุณผู้ชมถึงบอกว่ากลับบ้านได้แล้วน้องไบรท์ คุณโตเขียนนี่เอง